สวัสดีทุกคนนะครับ ผมเต้เต้ร็อกยูครับ วันนี้มาอยู่กับ guitar Kazuki Newcomer นะฮะ วันนี้อยากจะสอนท่อน solo เพลงหลุดปากใช่ไหมของ Power Pat นะครับโหเพลงในตำนานเลยนะฮะเพลงนี้อยู่ในคีย์ของ F major นะฮะมาดูท่อน solo นะครับ ผมจะเล่นช้าๆให้ดูเริ่มที่การดันสายนะครับ การดันสายนะครับ ตัวนี้เราจะส่งเป็นคอร์ด C เข้า นะครับแล้วก็ดันเข้าหาโน้ตตัว C นะครับดันปุ๊บนะฮะสาย 1 แล้วก็มาจับโน้ตตัว C ด้วย นะฮะแล้วก็จะมีการเข้าโน้ต solo นะครับเดี๋ยวผมเล่นช้าๆนะทุกคนลองดูวรรคแรกนะ นะฮะก็จะมีเทคนิคการเล่น ตรงนี้ hammer on pull off นะครับต่อมาครับ ตรงนี้นะฮะจะมีโน้ตนอกสเกลตัวหนึ่งนะครับซึ่งก็คือตัว C sharp ซึ่งตรงนี้ถ้าทางเดินคอร์ดนะครับจะเป็นคอร์ด A major เลยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องใช้ตัว C sharp นะครับมันจะได้สำเนียงมันเท่มากเลยนะ ต่อนะครับ ช้าๆนะ ส่วนขากลับเนี่ยเราไม่เล่น C sharp แล้วนะครับแล้วก็เข้าโน้ตในคีย์ปกตินะครับซึ่งก็คือ D minor เราจะมาเล่นโน้ตตัว C แทนนะฮะแล้วก็จะมีการเล่นเทคนิค hammer on pull off นะครับเพื่อพลิกกลับมาเล่นโน้ตส่งเข้าท่อนฮุกนะครับมาดูท่อนนี้ช้าๆอีกทีหนึ่ง ทันไหมครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นช้าๆรวดเดียวเลยนะครับทีนี้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ นะครับหลุดปากใช่ไหมท่อน solo Power Pat ครับลองฝึกซ้อมดูครับ